สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ และก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนสัจการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปนะคะ ร้องเล่นเต้นตามเพลงกันก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สามารถกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพลงเด็กใหม่ๆของนุ่นและน้องภูมินะคะ
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายก็ถือเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายก็ถือเท้าพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราก็ถือเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงหัวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราพงหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังส บายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราต้องส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราต้องปรบมือพลัน
ประสาทสัมผัสทั้งห้า เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของเราใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ถึงทิศทางต่างๆ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่ เดินไปมาได้ตรงทาง มือ แขน ใช้หยิบจับและสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น เมื่อสัมผัสก้อนหิน จะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเรา ใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะเราจะรู้สึกเหม็น หู ใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง เสียงพูดจะรู้สึกเสียงเบา
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูอัญชลีก็มีคลิปมาให้เด็กๆดูและทำตามนะคะ วันนี้จะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร เด็กๆลองไปดูเลยนะคะ
ยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรง ลาลาลา ลาลาลา ลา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 ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเลยไว้ใส่ไหลแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเลยไว้ใส่ไหลแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับเลยไว้ใส่ไหลแรงแรง ลาลาลา ลาลาลา ลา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 ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรง ลาลาลา ลาลาลา ลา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 ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเขาไว้ใส่เขาแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเขาไว้ใส่เขาแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับเขาไว้ใส่เขาแรงแรง ลาลาลา ลาลาลา ลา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 
คลิปก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเต้น ส่งให้ครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ รู้สึกผ่อนคลายอารมณ์กันบ้างหรือเปล่าคะ เด็กๆคิดถึงคุณครูหรือเปล่า คุณครูบุษรันคิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลย วันนี้คุณครูนะคะใส่โบ โบอันใหญ่มากนะคะ มาอวดเด็กๆด้วยนะคะ น่ารักหรือเปล่าคะ อ่ะ เราก็ได้ผ่อนคลายอารมณ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักนะคะ อุปกรณ์นะคะในการ อุปกรณ์นะคะในการทำสวนค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในการทำสวนมีอะไรบ้าง แล้วก็บ้านของเด็กๆมีอุปกรณ์การทำสวนหรือเปล่า ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พลั่วพรวนดิน ค่ะ พลั่วพรวนดินเด็กๆรู้จักหรือเปล่าคะว่าใช้ทำอะไรนะคะในการทำสวนเด็กๆพอจะรู้ไหมคะที่บ้านเด็กๆมีไหมคะ อ่าพลั่วพรวนดินนะคะไว้สำหรับพรวนดินค่ะเวลาที่เราปลูกผักนะคะปลูกผักหรือว่าปลูกดอกไม้ก็แล้วแต่ค่ะเวลาที่เราจะ อ่ากำจัดวัชพืชนะคะเราก็เอาพลั่วพรวนดินนะคะ อ่าขุดดินลงไปนะคะขุดดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ ทำให้อ่า ต้นไม้หรือว่าดอกไม้ที่เราปลูกก็จะสวยแล้วก็งอกงามขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปบัวค่ะ บัวรดน้ำอ่าบัวรดน้ำใช้สำหรับทำอะไรคะ อ่ะก็ตามชื่ออยู่แล้วค่ะ บัวรดน้ำก็ไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ น้ำผักนะคะ แล้วก็รดต้นไม้ รดดอกไม้ที่เราปลูกนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็น อ่า ต่อไปจะเป็นสายยาง สายยางฉีดน้ำนะคะ แล้วก็ เอาไว้สำหรับฉีดต้นไม้ ฉีดรดต้นไม้นะคะ ฉีดรดผัก ฉีดรดดอกไม้ที่เราปลูกไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปส้อมพรวนดินค่ะ ส้อมพรวนดินก็จะใช้สำหรับทำอะไรคะ ก็ใช้สำหรับที่เราจะถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าแล้วก็ใช้ส้อมพรวนดินในการพรวนดินลงไป อยู่ใกล้ๆบริเวณต้นไม้หรือว่าผักหรือว่าดอกไม้ที่เราปลูกนั่นเองนะคะ ใช้ส้อมพรวนดินพรวนให้เราแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปเล็กน้อยแล้วก็รดด้วยน้ำต้นไม้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนะคะ อุปกรณ์นะคะที่ใช้สำหรับ อ่าทำสวนหรือว่าปลูกต้นไม้ดอกไม้ปลูกผักก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่วันหนึ่งเราต้องได้ใช้แน่ๆเลยค่ะ พอเราได้เกร็ดความรู้ไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กเข้าสู่บทเรียนค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครอง หยิบหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ เปิดหนังสือไปในหน้าที่ ยี่สิบหก เลยค่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบหก ให้ทำอะไรคะ อ่า ในหัวข้อใช้อุปกรณ์ใดรดน้ำ โอ้ คุณครูก็ได้ให้ความรู้ไปในคลิปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องทำได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ อ่ะ สังเกตภาพและสนทนาร่วมกันนะคะ ก็จะมีรูปนะคะ แปลงผักค่ะ มีนะคะ กระหล่ำปีแล้วก็ผักกาดใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคุณลุงยืนอยู่ เอ๊ะ ติ๊งตอง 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 ถ้าลุงต้องรดน้ำแปลงผัก ลุงจะใช้อุปกรณ์ไหนนะ ติ๊ง อ่า ในหัวข้อต่อไปค่ะ ระบายสีภาพอุปกรณ์ที่ใช้รดน้ำ อืม คุณครูก็ได้ให้เกร็ดความรู้ไปก่อนหน้านี้แล้วเด็กๆจะจำได้หรือเปล่านะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูป พั่วพรวนดิน ใช้สำหรับทำอะไรคะ รดน้ำต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ พลั่วพรวนดินก็ใช้สำหรับพรวนดินค่ะ อ่าพรวนดินเวลาที่เราปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกดอกไม้อย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ในการนะคะพรวนดินขึ้นมาใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็กำจัดวัชพืชค่ะฉะนั้นรูปนี้ไม่ใช่รูปบัวรดน้ำนะคะ ต่อไปรูปที่สองใช่ไหมคะ รูปที่สองใช่บัวรดน้ำไหมคะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่สองนะคะก็เขาเรียกว่าบัวรดน้ำค่ะก็ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักแล้วก็ดอกไม้ที่เราปลูกนะคะฉะนั้นในข้อนี้เราก็ระบายสีบัวรดน้ำก็คือรูปที่สองต่อไปมาดูรูปข้างล่างค่ะ รูปข้างล่าง รูปข้างล่างเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปสายยางอ่าเป็นรูปสายยางค่ะใช้สำหรับรดน้ำได้ไหม ได้ไหมคะสายยางตัวนี้ใช้สำหรับรดน้ำได้ไหมได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะตรงหัวที่ทรงสายจะมีลักษณะเหมือนฝักบัวค่ะสามารถรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักได้เช่นเดียวกันค่ะก็ให้ระบายสีรูปสายยางตรงนี้ด้วยนะคะอ่ารบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปรูปที่สี่รูปที่สี่เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าส้อมพรวนดินค่ะ ส้อมพรวนดินนะคะ สามารถรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราก็จะไม่ระบายรูปนี้ฉะนั้นนะคะในหัวข้อระบายสีอุปกรณ์ที่ใช้รดน้ำก็จะมีทั้งหมดสองรูปค่ะก็จะมีรูปที่สองก็คือรูปบัวรดน้ำนะคะแล้วก็รูปที่สามเป็นรูปสายยางนะคะที่มีหัวบัวนั่นเอง รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ยี่สิบหกค่ะต่อไปเราจะมาดูการบ้านหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ อ่ะสังเกตภาพค่ะ ในหัวข้อเงาของใครค่ะสังเกตภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบนะคะให้สัมพันธ์กับภาพอาชีพนะคะที่สัมพันธ์กับเงา โอ้ เรามาดูกันค่ะอ่ะข้อแรกข้อแรกเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปเหมือนอ่าเหมือนเป็นผู้ชายใช่ไหมคะแล้วก็มีหมวกด้วยมีหมวกแล้วก็ทำท่านะคะอ่าทำท่าเคารพอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะมาดูนะคะว่าจะเป็นเงาของอาชีพไหนค่ะในรูปแรกเป็นรูปของตำรวจตำรวจทำท่ายังไงคะตำรวจทำท่าอย่างนี้อ่าทำท่าอย่างนี้แล้วก็กางแขนออกเหมือนกับท่านี้ไหม ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนเราก็ไม่วงกลมค่ะ ต่อไปทหาร ทหารทำท่านี้ เหมือนไหมคะเหมือนกับรูปเงาตัวอย่างไหม เหมือนไหมคะ เหมือนค่ะ เหมือนมากเลยนะคะ เด็กๆก็วงกลมรูปที่สองนะคะ ก็จะเป็นรูปของทหารนะคะ ที่เป็น ลักษณะท่ายืนเหมือนกับรูปเงาที่เป็นตัวอย่างของข้อแรกค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครอง แนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เป็นรูปเงาลักษณะของอ้อของผู้หญิงค่ะ กำลังถือไมค์ร้องเพลงเลยนะคะ เราจะมาดูนะคะว่า รูปไหนจะเหมือนกับตัวอย่างของรูปเงาที่กำลังถือไม้ อ่ารูปแรกค่ะ เป็นรูปอะไรคะ อ๋อ เป็นรูปผู้หญิงค่ะ รูปผู้หญิงกำลังถือไมค์ร้องเพลงพอดีเลย เหมือนไหมคะ เหมือนกับตัวอย่างรูปเงาไหม ใช่แล้วค่ะ อ่ะเด็กๆก็เอาดินสอวงกลม รูปผู้หญิงร้องเพลงลงไปเลยนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปของพยาบาล เป็นรูปของพยาบาลนะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนกับรูปเงาตัวอย่างไหม ไม่ค่ะ ฉะนั้นนะคะในข้อนี้นะคะ เราจะวงกลมแค่รูปแรกเท่านั้นก็คือรูปเด็กผู้หญิงนะคะ ถือไมค์ร้องเพลงก็จะสัมพันธ์กับเงาที่เป็นตัวอย่างที่กำลังถือไมค์พอดี อันนี้ก็จะเป็นการบ้านของหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะมีการบ้านทั้งหมด สอง หน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ่ายรูปส่งในกลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาอวดเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากเด็กๆนะคะ ถึงเรื่องความสะอาดค่ะ แล้วก็เวลาที่เราจะทานอาหารนะคะ จะหยิบจับอะไรเข้าไปในปากของเรา ต้องล้างมือค่ะ ด้วยสบู่เหลว เจลแอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ นะคะ ให้สะอาดแล้วก็ล้างมือด้วยน้ำเปล่าเยอะๆเลย ล้างเยอะๆๆๆๆๆให้สะอาดเลยนะคะ เวลาที่เราทานเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบไปล้างมือให้สะอาดเลยค่ะ เวลาที่เราจะออกนอกบ้านนะคะ ต้องสวมใส่แมสเป็นประจำเลย ไม่จำเป็นให้ถอดนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะฝากอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านเป็นประจำอย่างน้อยวันละหนึ่งรอบก็ได้ค่ะ เด็กๆจะได้ไม่ลืมค่ะ พอเวลาเปิดเทอมมาเด็กๆก็จะจำได้ เวลาที่คุณครูสอนเด็กๆก็จะอ่านได้ท่องได้นะคะ คิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งรูปในกลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาอวดเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับนะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ทำเสร็จในหน้าไหนก่อนก็ส่งหน้านั้นก่อนมาให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะคะ ขอแค่เด็กๆได้ฝึกทำเองเด็กๆก็จะเก่งแล้วก็จะทำได้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ